I don't need no friends. Is it cool that I
เรามาชมผ้าทอสมัยโบราณของชาวภาคใต้กันนะคะ ดูสิ ว้าว สวยจังเลย สวยสวยสวย
ผ้าปานิ่มมากเลย
ใช่ผ้าละเอียดยิบเลยเนาะดูการทอ อันนี้ผ้าซักอาบผ้าขาวม้า อ๋อ ผ้าที่เขาใช้อาบน้ำอ่ะเนาะ เป็นแบบนี้โหทอละเอียดอย่างนี้เลย สวยสวยสวย
สมัยก่อนไม่มีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทอมือ
ทอมือ
ก็มีแบบว่าละเอียด
ละเอียด
ผ้าขาวม้าสมัยก่อน
อันนี้ผ้ามอบให้ผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์เนี่ย สวยสวยสวย ตรงนี้จะมีผ้าลายต่างๆนะคะ ผ้าทอเนี่ย ลายพญาครุฑโหหลากหลายลายนะคะ
ลองมาดูนี้
ลายพญาครุฑทำเป็นผ้าทอได้นะคะ แล้วก็ลายข้าวหลามตัดสองชั้น ว้าว ลายดอกมะลิ ลายดอกมะลิสวยจัง ลายนี้ยิ่งสวยเลยลายตับเต่าละเอียดยิบเลยลายตับเต่า สวยนะเนี่ยเหมือนดอกไม้อ่ะ
ข้าวหลามตัดก็สวยอย่างนั้นเลย
ไหนๆข้าวหลามขอดู
เนื้อละเอียดมากเลยข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัด
แล้วแววนะผ้าทอของผมแววเงา
ใช่ แล้วก็อันนี้ดอกพิกุลสองชั้น
ตับเต่าก็สวย
ชอบลายตับเต่าเนี่ยสวย เขาเล่นลายสีสันสวย แล้วนี่ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายสก๊อตเนี่ยค่ะ
ลายสก๊อตตัว 10 บาท
ลายสก๊อตตัวน้อยก็สวยนะคะ ลายนี้นะคะ
ลายสก๊อต10 บาท
<laughs> อันนี้ลายดอกสามชั้น แล้วดอกพิกุลล้อมสามชั้น ลายลูกโซ่ ว้าว นี่ค่ะ เป็นห้องที่เก็บผ้าลายพื้นเมือง เป็นผ้าทอมือของชาวปากใต้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย ว้าว เนี่ยค่ะ เป็นห้องที่เก็บนะคะ เกี่ยวกับการ อนุรักษ์ไว้นะคะ เป็นฝีมือของชาวบ้านนะคะ ใช้ผ้าเนี่ยค่ะทำผ้าเนี่ยจากการทอมือ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าซิ่น เป็นผ้าใช้งานทั่วไป เป็นผ้าขาวม้าก็มีนะคะ แล้วก็เป็นผ้า
พิพิธภัณฑ์แบบนี้เขารู้แล้วนะ ว่าเราต้องพาเด็กมาอยู่แล้ว เขาก็เลยต้องแบบอย่างนั้น
อ๋อเนี่ย ห้องอะไรเอ่ยน้องแนน
นี่เป็นห้องแต่งกายไปวัดของคนชราและเด็กสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ เป็นการแต่งกายของคนสมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เด็ก
ใช่ ใช่
ก็จะแต่งกายแบบนี้
ที่จะไปวัดอันนี้แต่งตัวจะไปวัด
อ๋อเป็นชุดแต่งกายไปวัด อ๋อเขาจะแยกให้ดู
ค่ะ ใช่ค่ะนี่แต่งกายไปวัดนะคะอันนี้พิธีแต่งงาน
อ๋อพิธีแต่งงาน
ก็จะใส่กันเรียบร้อยมาก
เนี่ยค่ะ สมัยก่อนนะคะ ชุดแต่งงานอาป้ายข้างหน้าชุดอะไรเอ่ย อันนี้เป็นชุดอะไร
อันนี้พรานชาวใต้ไปหาสัตว์ป่า
อ๋อพานอ๋อเป็นพาน
อันนี้ไปหาสัตว์ป่า
ไปหาสัตว์ป่าก็จะมีอาวุธนะคะ
ใช่
ถือสองมือเลย
อันนี้อยู่บ้านอันนี้ชุดแต่งบ้าน
อันนี้อยู่บ้านอ๋อชุดอยู่บ้าน
คอกระเช้าคอกระเช้า
คอกระเช้าชุดแต่งกายอยู่บ้านของหญิงชาวใต้อ๋อก็นั่งทำ
ถ้าสมัยนี้กระเช้านี้ก็ไปตลาดไปห้างได้
ไปตลาดได้แล้วใช่ไหมคะสมัยก่อนอยู่แต่บ้านนะคะห้ามออกจากบ้าน
ใช่ค่ะเราอยู่แต่บ้าน
สมัยนี้นะคะออกไปถึงตลาดเลยทีเดียวเชียว
อันนี้ชุดของคนผู้ชายสมัยก่อนที่อยู่บ้านนี่ชอบผ้าขาวม้าผ้าเอว
ขาวม้าพาดไหล่นะคะ
ผ้า
นะคะ อันนี้เป็นห้องเครื่องมือในการจะ
ทอผ้า
ทอผ้าของชาวภาคใต้นะคะ จะมี
ขั้นตอนการทำผ้าบาเต๊ะแต่ละลายนะคะ
อ๋อนี่คือลายขั้นตอนในการทำผ้าปาเต๊ะ
ผ้าบาเต๊ะ
อ๋อเนี่ยนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหลักเลยเนาะเขาเรียกอะไรเอ่ย
อันนี้
มีชื่อเรียกไหม
เครื่องทอ
เครื่องทอแล้วกันเนาะเขาเรียกอะไร
แล้วกันเนาะเพราะว่า
เรียกเครื่องทอ
เราคนใต้เราไม่ถนัดของภาคเหนือ
อันนี้เป็นของทางภาคเหนือเหรอ
ใช่ค่ะก็ทอผ้า
อ้าว ไม่เราไม่ได้อยู่ภาคใต้เหรอเนี่ยเราอยู่ภาคเหนือแล้วเหรอ
ภาค ใต้จะไอ้นี่ผ้าทอเขาเรียกอะไรแล้วหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะการทอผ้า
นี่คือเครื่องทอผ้าของทางภาคใต้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องใหญ่เลยแล้วก็จะมีทั้งนะคะอันนั้นอาจจะแบบ เป็นแบบที่นั่งเนาะเพราะมันมีหลายชั้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เล็กๆรองลงมาหน่อยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับว่าจัดระดับจัดเรียงแบบเรียง อ๋อวางเส้นเขาเรียกวาง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องทอผ้าเพราะว่าหนูไม่ถนัด
รางค้นอ๋อ นะคะอาจจะเป็นตรงนี้แหละน่าจะเป็นวางลายนะคะ
แป้ง
ตรงนี้แบบพิมพ์ผ้าปาเต๊ะนะคะเป็นแบบพิมพ์แบบนี้ที่เรา
ไอ้ปาเต๊ะ อันนี้คือทอผ้าอีกเลย
เคยซื้อเคยใช้กันเนี่ยค่ะเขาจะมีแบบพิมพ์แบบนี้นะคะ
อันนี้แบบทอผ้าของภาคเหนือ
แล้วก็จะออกมาเป็นลาย
ใช่ของภาคเหนือ
แล้วก็มาเนี่ยค่ะเป็นลวดลายที่ทำจากแม่พิมพ์ ก็จะมีหลากหลาย แบบหลายลายนะคะในการทำขั้นตอนนี่คือเห็นไหมคะ เขาจะใช้รีดนี่ไงข้างบนอ่ะเขาจะใช้รีด ใช้ตัวแม่พิมพ์นะคะ น่าจะจุ่มสีแล้วก็รีดลงไปในผ้านะคะเท่าที่มองข้างบน แล้วก็ใช้ผ้าลงไปจุ่มในน้ำสี จะออกมาเป็นลวดลายแบบนี้
นะคะมันมีทุกแบบเลยค่ะจะเอาผ้าไหน
อันนี้เป็นห้องกระต่ายขูดมะพร้าวเป็นเขาเรียกว่า
เครื่องขูดมะพร้าวแต่
เครื่องขูดมะพร้าวของชาวภาคใต้มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะโห มีรูปปั้นคนแบบนี้ด้วยเหรอขูดยังไงอะ
นั่งไปเลย
ไหนตัวขูดมันอยู่ไหนอะ
นั่งขูดไหม
อ๋อนี่ไงที่อยู่บนหัวเขาใช่ไหม
แต่ตัวนี้น่าขูดกว่าเพื่อนแล้วแหละ ก็นั่งตรงนี้ไงแล้วก็ขูดโน้มไปตรงนี้
แล้วขูดตรงโน้น อันนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชายขูดนะคะอันนี้ อันนี้เป็นรูปอะไรตัวอะไรเหมือนเต่าเนาะแต่เต่ายาวเหรอ
เอา อันนี้สำหรับผู้หญิงขูดเหรอ
ว โอ้ยเข้าใจทำนะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ดูเพื่อนๆดู
เป็นร้อยเลยค่ะรูปแบบ
เป็นร้อยๆรูปแบบเลยนะคะ ในการทำกระต่ายขูดมะพร้าวไม่ใช่แค่เป็นหน้าตากระต่าย อันนี้ไม่เรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวแล้วเขาเรียกว่าตัวขูดมะพร้าวก็แล้วกันนะเพราะว่ามันมีหลากหลายรูปแบบเลยสารพัดที่เขาจะสร้างสรรค์จินตนาการให้ออกมาเป็นรูป ขูดมะพร้าวเนาะ <laughs> ตอนแรกเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวใช่ไหม เดี๋ยวนี้กระต่ายมีเพื่อนเยอะแล้วนอกจากกระต่ายแล้วยังมีทั้งสิงสาราสัตว์เยอะแยะมากมาย อันนี้ตัวอะไรยังมีม้าด้วยม้าขูดมะพร้าว
ตัวนี้คืออะไร
นั่นน่ะสินี่ไม่รู้ตัวอะไร
หมาไหม
<laughs> มองไม่ออกน่าจะใช่
หมา
เยอะแยะมากมายมีเสือด้วยนะคะ
หมานี่แหละหมา
เนี่ยค่ะมีเสือด้วยนี่น่าจะเป็นเสือเห็นไหมคะเสือขูดมะพร้าว มีมังกรมีโอ้โหมากมายเลยนะคะ มีเยอะแยะเลย ช่างจินตนาการหนูก็มีหนูก็ ช้างก็ยังมีเลยนะคะ <laughs> ปลาก็ยังสามารถเอามาเป็นขูดมะพร้าวได้ อันนี้ปลาขูดมะพร้าวนะคะ ฝั่งนี้ยังมีอีกนะคะเพื่อนๆอ๋อมีอีกเยอะเลยเหรอ
ข้างในมีอีกเยอะเลย
โอ้โหทำไมเยอะแยะมากมายเลยโหดูสิเนี่ย แบบนี้แม่บ้านเนี่ยทำกับข้าวทุกวันเลยเนี่ยมีกระต่าย <laughs> ไม่ใช่ มีตัวขูดมะพร้าวให้แบบว่าโห เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยทำกับข้าวเพลิดเพลินเจริญใจไปเลยโอ้นี่มีนี่ด้วยนะ ตัวเงินตัวทองขูดมะพร้าว นี่เต่าของจริงเต่าขูดมะพร้าวแล้วเรายังไม่เห็นกระต่ายเลยไหนกระต่ายอ่ะกระต่ายขี้เกียจแล้วเหรอ ตัวนั้นอ๋อแต่ไม่เห็นมีตัวขูดเขาหายไป นี่ กระต่ายขูดมะพร้าวแต่เจ้าเอาที่ขูดมะพร้าวหายไปไหน <laughs> ว้าวในห้องนี้มีอีกเยอะเลยนะคะ ในจุดนี้ก็จะเห็นเลยเนี่ยว่าคนที่ เขาเรียกทำมะพร้าวนะ อันนี้คือเรียกว่า ปอกเปลือกมะพร้าวจากลูกก่อนนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นชาวสวนมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะเป็นรูปจำลองในการทำแกะเปลือกมะพร้าว และในจุดนี้ก็จะเป็น มีการอ๋อนี่ไงนั่งทำขูดมะพร้าวเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างจำลองภาพนะคะ